โอ้ หมาน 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 เออ บ่ เนาะ เออ เบิ่งนำแหน่ <laughs> ได้ปลาอีหยัง ปลาเข็งบ่ คางดำบ่ <laughs> โอ้ ลูกมันบ่
ลูกมัน
โอ้ หมกแซ่บเนาะ จ้ะ จ้ำกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ อะ โอ้ ทางนั้นได้บ่เนาะ โอ้ น้ำไหลเชี่ยวขนาดพุ้น โอ้ หมานบ่ ทางนั้น มีมองใส่พร้อม เบิ่งนำเพิ่นครับเพื่อนๆ โอ้ สะดุ้ง เฮ็ดเอาบ่สะดุ้งเนี่ย มันคือเก่งแท้ <laughs> น้ำไหลเชี่ยวขนาดบ่ โอ้ หมาน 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 ได้เด้ ได้เด้ ได้ อู้ นี่เด้ หั่งนี่เด้ นี่ไหม ตัวหนึ่งนี่ เสียบหัว หัวเสียบอยู่นี่ <laughs> นี่ หั่งนี่ <laughs> โอ้ย อีหยังริบรีริบรี พุ่น พุ่น ริบปอด ริบปอด <laughs> หมาน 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 อู้ เด้ ปลาคาบของ เด้ พอได้อยู่เนาะ แต่ว่ามันต้องยกหลายๆ เทื่อ อ้าว หมอนั่นไปนั่งเฮ็ดหยังนั่น
อ้าว ฮ้อนบ่
มาแม่ ที่ตั้งเยอะแยะ
น้ำบังมือได้อ้ายน้ำ
นะครับ โอ้ มีมองใส่พร้อมครับ เดี๋ยว พอดีได้หมกใส่อันใบผักอีตู่เฮาเนาะ แซ่บๆ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ หมาน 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 นี่ครับเพื่อนๆ การหาอยู่หากินแถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ หากินง่ายๆ เพิ่น มีก็กิน บ่มีก็กิน <laughs> กินคือเก่า <laughs> เอามาให้เพื่อนๆ ได้รับชมเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ